สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้แม่ชุมาชวนเพื่อนๆปลูกผักกินกันค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เวลาที่จะเอาต้นกล้าสวยๆของเรานี้นะคะ มาลงแปลงกันเลยค่ะ เพาะไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะกำลังโตพอดีพอดีสำหรับที่จะย้ายมาลงแปลงนะคะ ในแปลงนี้เราก็เตรียมไว้แล้วขุดหลุมไว้แล้ว แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปในดินแล้วนะคะ ก็จะปลูกแถวกลางเป็นเคลนะคะ แล้วสองข้างก็จะปลูกเป็น เรียกว่าผักฉ่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ หวังว่าจะโตวันโตคืน เพราะว่าอากาศดีมากๆ ช่วงนี้ก็คือวันนี้แดดอบอุ่นนะคะ อุณหภูมิกำลังพอเหมาะพอดีสำหรับผักที่จะโตนะคะ วันนี้แม่ชุก็จะปลูกแปลงนี้เสร็จแล้วก็จะปลูกกวางตุ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวกวางตุ้งแม่ชุจะพาไปดูว่าปลูกยังไงคะนะคะ คือวันนี้จะปลูกกวางตุ้งใส่ในกระบะนะคะ กระบะเหลือใช้เป็นวัสดุเหลือใช้เอามารีไซเคิลนะคะ วัสดุเหลือใช้แบบนี้เพื่อนเอามาฝากค่ะ เราก็เอามาดัดแปลงเป็น กระบะปลูก กวางตุ้งของเราเลยค่ะ คือได้ประโยชน์ดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ปลูกไป 8 กระบะค่ะ แดดสวยงามอบอุ่นหวังว่าผักจะต้องโตเร็วแน่ๆเลยค่ะ ปลูกแล้วก็มีความหวังดูสองเรานะคะ ขมเหลาก็มานั่งเฝ้า ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะคะ คือเขาก็ชอบนอนอาบแดด เราก็ทำงานเพลินๆไปค่ะสำหรับคนชอบปลูกผัก ช่วงนี้ใครๆก็ลงคลิปปลูกผักกันนะคะ เพราะว่าพออากาศดีเราก็รีบๆเลยค่ะ เพราะว่าอากาศอบอุ่นมันต้องรอนะคะ คือมันไม่ได้มีอากาศอบอุ่นทั้งปีค่ะ หน้าหนาวก็ หดหู่มานาน พอถึงหน้าสปริงนะคะ ก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยค่ะ ปลูกเสร็จแล้วก็จะต้องคลุม netting นะคะ เพราะว่าในสวนเรามีนกพิราบเยอะเลยค่ะ คลุมไว้แบบนี้นะคะ ป้องกันไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพากันไปดูดอกไม้ด้วยนะคะ ท้ายๆคลิป ดอกไม้ช่วงนี้คือเสน่ห์ของสปริงมากๆเลยนะคะ ดอกไม้นานาชนิดจริงๆเลยค่ะ อันนี้พริมโรสนะคะ เป็นดอกโปรดของเราเลยค่ะ ในสวนก็จะมีอยู่หลายกอนะคะ สวยงามจริงๆ อันนี้น่าจะเป็น คล้ายๆ ผลไม้ในสวนเราแต่ว่ามันไม่มีผลนะคะ คือมันมีแต่ดอกค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ คือดอกดกสวยงาม ในวันที่แดดออกแบบนี้นะคะ เห็นอะไรก็สดชื่นสดใสไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะในช่วงสปริงเป็นฤดูที่เราชอบที่สุดเลย เพราะว่ามองไปนะดอกไม้ก็เยอะ แล้วก็ไม่หนาวนะคะ ไม่หนาวเหมือนหน้าหนาวก็หดหู่นะคะ คลิปนี้ก็ชวนเพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ